สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเรานะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาดูเอฟเฟกต์สกินจากอนิเมะจากชาริโอนะครับเพราะว่ามีคนนะครับ inbox เข้ามาเยอะมากนะครับว่าอยากให้ช่วยรีวิวเอฟเฟกต์ของสามสกินพวกนี้ให้ดูหน่อยว่าเอฟเฟกต์จะสวยขนาดไหนนะครับสกินแรกนะครับเป็นของคูรุมินะครับหรือเป็นฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของนาตายาในเกม rov นะครับนี่ฮะอันนี้เป็นโมเดลนะครับ บอกเลยว่าน่ารักมากนะครับ นี่นะฮะทางตัวเกม Hok นะครับหรือ Honour of King ได้มีการร่วมมือไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับดูฮะ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปโปรไฟล์ขยับได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของนี่นะครับ นี่ฮะ นี่เป็นเอฟเฟกต์นะครับ วิ่งรอบเป้าหมายนะครับล้อเลียนนะฮะนี่ครับ เวลาที่เราสังหารได้นะครับแบบนี้เลยฮะ แล้วก็จะมีปุ่มสกินนะครับส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ นี่นะครับการโจมตี จะเป็นการปล่อยหัวใจนะครับไปโจมตีเป้าหมายนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่หนึ่งครับ นี่ครับสกิลหนึ่ง ชึบนี่ครับ ชึบ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลที่สองนะครับ นี่นะครับจะเป็นคุรุมินะครับปล่อยไปโจมตีเป้าหมายครับ นี่ครับ นี่แหละฮะ เอฟเฟกต์ถือว่าสวยมากเลยครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิล ultimate ครับหรือสกิลสามนะ นี่ครับสกิลสามครับทุกคนครับ นี่ครับปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของ recall หรือท่าวาร์ปครับ โอ้โห คือน่ารักมากเลยครับดู ใครเป็นแฟนก็ไม่ควรพลาดนะครับถ้าเข้าเกม rov นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินแรกนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูสกินต่อไปเลยครับสกินต่อมานะครับเป็นของ Pompompurin นะครับหรือเป็นสกินของฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของอาร์เธอร์หรือโมทอสในเกม rov นะครับนี่นะฮะ ปอมปอมนะครับ นี่น่ารักมากเลยฮะ นี่ครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือโมเดลนะฮะ สกินนี้นะครับ จะมีชุดนะมีชุดแต่งนะชุดจะสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้นะครับเนี่ย เป็นสีชมพูนะครับชุด เป็นสตรอเบอรี่นะฮะ นี่นะครับ มีชุดให้เปลี่ยน นี่เลยครับ ส่วนเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมได้เลยครับ เดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติเลยครับ นี่ครับเอฟเฟกต์การโจมตีปกติ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่หนึ่งนะครับ นี่ครับสกิลหนึ่ง สกินนี้ไม่มีท่าวาร์ปนะครับบอกก่อนเลยฮะ ปึ๊บนี่ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่สองครับ นี่ครับสกิลสอง ปึ๊บ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate ครับ นี่ ultimate ฮะ ชึบ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนเอฟเฟกต์อีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดแต่งนะครับก็ดูได้ต่อจากนี้นะครับส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับ พีเรียลสกินอะไรก็ทักไปได้ที่เพจแอดมินต้นที่เพจนะครับของจริงต้องคนติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับเนี่ยเอฟเฟกต์
征服一切，征服一切。朝着胜利前进！永不落幕！锁定，传奇宝藏！为了美食王国。
สกินต่อมานะครับเป็นของชินนามอนนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็มีครบนะครับทั้ง เอฟเฟกต์ Warp แล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะฮะ นี่นะครับน่ารักมากเลยครับ เป็นฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของไอยาในเกม rov นะครับ นี่ครับโมเดลน่ารักมากเลยครับโอ้โห ฉากหลังคือแบบสวยมากเลยครับ นี่ครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ สกินนี้นะครับรูปโปขยับได้แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของท่าทางล้อเลียนนะครับตอนที่สังหารเป้าหมายได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับปึ๊บแบบนี้เป็นสายรุ้งนะครับ แล้วก็จะเดินรอบตัวเป้าหมายนะครับ นี่แหละ แบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีปุ่ม skin นะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมได้เลยครับนะครับ มาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติเลยครับ นี่ครับการโจมตีปกติ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลที่หนึ่งครับ นี่ครับสกิลหนึ่ง สกิลจะไม่เหมือนกับเกม aov นะครับ นี่ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่สองครับ นี่ครับสกิลสอง ในการปล่อยนะครับก้อนเมฆไปโจมตีเป้าหมายนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate นะครับ จะเป็นการขี่หัวเป้าหมายที่เป็นเพื่อนของเรานะครับ เนี่ย นี่ครับปึ๊บ แล้วก็เอฟเฟกต์ของ passive นะครับ จะแปลงร่างเป็นน้องกวางนะฮะ ดูนะฮะ
代表最难忘的瞬间。
นี่ครับปึ๊บ นี่นะครับปึ๊บ แบบนี้นะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ recall หรือท่าวาร์ปครับ นี่โอ้โห น่ารักมากนะครับทุกคนดู นี่ครับท่าวาร์ปปึ๊บ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวดู passive อีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ในการพามาดูเอฟเฟกต์ของชาลิโอนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ